สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์สกูสคนนะพี่น้อง มื้อนี้สาวตีบสิพาพี่น้องไปเฮ็ดบุญนะพี่น้องสิไป
ไปทำบุญ
ทำบุญอยู่วัดนาคามเนาะเพิ่นเฮ็ดบุญสมโภชพระเนาะยกยอดเสาพระขึ้นนะเพิ่นก็สิเฮ็ด อันนั้นบุญบ้านเลยเนาะ
แม่น
สองมื้อ
ทางพี่น้องพี่น้องทางอเมริกาเพิ่นมาเฮ็ดเนาะเพิ่นคนบ้านนาขามเองนะพี่น้องที่แต่ว่าเพิ่นย้ายยกย้ายครอบครัวไปอยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นก็ชวนกันมาเฮ็ดบุญบ้านอยู่บ้านนาขาม อันนี้แม่นเฮาจะเอาไปให้พี่น้องเฮา
เดี๋ยวไปให้ร้านเนาะเยี่ยมร้านอยู่วัด
ผัก
นาคาม
ผักบงเนาะเฮ็ดน้ำแกงกระปุ่นนะพี่น้อง คืองามเธอไปแต้วจะไปเก็บไปใส่
เยี่ยมไหมจ๊ะ
อยากกินตำบักหุ่งเด้อีตีมีผักบงมันงามๆปานนี้
ข้าวหอม
บ่กูถือเอาเอาผักบงมันหอย บาดมันหัก
ปิดก่อนติ
สิปิดยังเฮ้ยมันก็เป็นตะเบิ่งอยู่เนาะพี่น้องจะสิเอาซื้อมาหาหมู่เลยบ่
เออไม่จะได้สั่ง
กูก็อยากโม่นะ
พี่น้องมาแวะซื้อของสิไปโม่อยู่วัดนาคามเนาะ
แม่นั่นน่ะสติโอ๊ยลืม กดเกิบในเด้อนะสติ
ซื้อหยังอ่ะ
ชื่อ
ขายยาบักซี่เดี๋ยวมันบ่มีขายเขาเอาขึ้นเบิดเนี่ยบ้านนี้ลงเส้นแล้วมันตาย
ซื้อน้ำนี่อยู่บ่ น้ำมะพร้าว มีดีโดอยู่บ่
ของจริงได้บริษัทเองเลยแต่ว่ามาเก็บออเดอร์ขึ้นอาหารได้ขาย
มีดีโดอยู่บ่ ดีโดแบบไรติ
ป้องอันนั้นแหละ
เขาส่งให้ขึ้นเบิด
ไปยัง
ของสินค้าขาดเดือนปลายเนี่ยได้บ่มี
ถ้าสิซื้อของไปโม่อยู่วัดนาคามเนาะพี่น้อง
อันนั้นเนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเป็นแบบสมโภชพระแบบคือตอนสาวตีก็ซะเอาไปไปแจกอันนั้นแหละพี่น้องกระเพาะแหละของของบุญน้องแหกนะเนาะพี่กายนี่
แม่น
เนี่ยบ้านนะคะเพิ่นเฮ็ดคือกันเดี๋ยวเฮาสิถ่ายบรรยากาศบ้านนะคะให้พี่น้องเบิ่ง
ขึ้น
ใส่ใส่หุ่นยางมาทางหน้าพุ่น ซื้อของไปโม่เนาะทำบุญร่วม เพิ่น
พี่น้องที่เขามาเบิ่งอยู่ในนี่ก็ทำบุญร่วมกันเนาะเพิ่นเบิ่งคลิปเฮาเฮาก็มีเงินเพิ่นเบิ่งคลิปเฮาเฮาก็มีเงินมาซื้ออีกเด้พี่หมู่
เออ
ย้อนอันนั้นใดพี่น้องมาเบิ่งคลิปเฮาอีกแล้วเฮาก็ได้มีเงินมาซื้อ
เขากำไรจากบริษัทเดือนหนึ่งล้านปลายกว่าบาท
เพราะแต่บ่ขามโฆษณานะ
บัดนี้เขามีทุนแล้วเขาไปเฮ็ดแบรนด์เขาเอง
ใช้ตียังไปยังมาก
แต่ว่าบ่มี
ถามแล้วติค่ะ
แพ็คสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
แพ็คสิบเอ็ดนะพี่น้อง
เขาซื้อดีโดไปหมู่เพิ่นอยู่บัดเนาะสีส้มเลยล่ะเอาสีส้ม
สีนี้จังหอมนี่ก็สีส้ม
บ่เขามักสีส้ม
เอาสมัครสี
เพราะว่าคนส่วนหลายเขาจะกินสีส้มเพราะว่ามันซื่นหูซื่นตา
แม่นบ่
ยามส้มยามเดึกๆเออเอาก็เอา
ก็เอาซุกซี่เด้อแหละ แพ็คละสิบ
น้ำแพ็คอะไรหาน้ำแพ็คหน่อยนะนี่แพ็คกัน
ก็ได้สี่แสนปลายเกือบห้าแสนในแก๊สหนึ่ง
สามสิบปลาย
นี่แพ็คนี่
ห้าสิบแปด
ป้า
ตัวนี้ขาย
สามสิบปลายหาสิบเอ็ด
บริษัทแถมให้สามสาวคนไหนสามสาวคนนี้
มันจะดีโดดแหละ มีหน่อยก็ท่านน้อยมีได้ก็ท่านได้เนาะเออ
ผู้เอาแก๊สหนึ่ง
แพ็คเดียว
แพ็คหนึ่ง
ห่านได้กระจนว่าผู้เฒ่าก็ถามกูมือกูมือเนี่ยคำแปงนี่เดี๋ยวห่านนั้น นางจ่อยอยู่คำแปงนี่เด้
เอาไปเมื่อไหร่ไปนะ
ได้
นางหน่อยอยู่คำแปงนี่เราว่าเมื่อนี้ก็สิบหาคนแล้วมาถามมันบ่มีขายเดือนปลายเลยอ้ายขาดรายได้
ใส่พวกแล้วมากเลยไปโม่บุญคนละไหนบุญ
เอาเลยนี่สองแก๊สเรากัน แปง
เอามาใส่เองโดดตีบทงหาหอยเสื้อหันสีแดงค่ะ
เจ้าอยากเป็นตัวแทนกับปุ๋ยก็ได้เด้อ ปุ๋ยนี่มันจะขายมีกำไรดีปุ๋ยนี่ จ้ะ
อันน่ะแล้วก็โม่เงินหมู่อันนั้น
อันนี้ปุ๋ยนำเขาเด้
ละลายหลาย
เอาท่านร้ายก็ได้ร้ายท่านน้อยก็ได้น้อยอ่ะค่อยเอาน้อยๆอ่ะ
ๆถ้าหน่อยก็ได้หลายคือกัน
ท่านน้อยท่านร้ายก็ได้เบิดขอแต่ใจเฮาบริสุทธิ์พุทธพ่อ
สิเอาอยู่บ่เนาะ เอาไปละบ่เนาะ
เอ้าจับมาแล้วว่าบ่เอา
แล้วก็เอาเงินนำหั้นนะโม่เงินหั้นนะ แสนปลายสองแสน เมียเงินหา แล้วก็เอาหาสิบ
นักถามเนาะตอนนี้เนาะ
ฮะ
ชั่วโมงเงินชนะหาสิบพัน
ไปนาถามก็ได้ ฟังแต่มัน
พี่ก่อน เออใส่ก็ได้จ้ะ ไปอะไรเนาะ
ไปเราจะไปทำบุญกัน
หิวขึ้นรถ จ้าสาปู
หนักจังเลยอ่ะ
นักยัง
ไปไหม นักบุญ
สิถือไหลบ่เด้
ได้
จะมาหอดบัตรเนาะตอนนี้ ป้ามาพอน้องอ้น
จะสั่งแก้มน้องอ้นสบายดี
น้องอ้นสวัสดีนะสวัสดีป้าลูกนะ
สบายดีก่อนติ สบายดี
มากินน้ำแกงใจ
น้องอ้นก็มาทำบุญคือกันเนาะเขาเล่นได้จะได้บ่ได้เปิดเพลง
กระเต้นโยกโยก
เดี๋ยวไปตามจังหวะ
มีคนมาขายเครื่องอะเนาะ ขายผ้าขายในภาษีสมผล
มันเด้พี่น้องแม่ที่ได้บอลเพิ่นส้มปวด
มืออื่นบ่ ป้าเป็นเหตุงามมาดิ ปากกระดังเห็นพี่น้องเอ้ยโห งามเนาะเพิ่นเหตุเพิ่นเอบัตร อ้าว งามแห้งงามแห้ง หุ้ยเบื้องไหน ไปไป ไปหิวมาดิ ไปเดี๋ยวไปเอาของไปหิวนะเดี๋ยวเขา น่าสิหิวซะ
บรรยากาศที่ได้พี่น้องบอลเพิ่นสินางสมโภชพระ เสือเอาไปหมู่อยู่ไสนี่
เนี่ยก็จะมือใส่สมมติแม่
สายหันบ่
เด็กเขาสิว่าอีใส่ฉันนึงนะถามจะของหาเด็ก
สายสุขสละ อยู่ไส
น่า
นี่นี่เอาเข้าไปนี่
โอ้นี่บ่ที่รับบริจาคทุกอย่าง โอ้ยโอ้ยนี่ก็บ่อ่านเป็นโอ้นี่เด้เขาไปเอาน้ำเอาหยังไปนี่ซื้อไป เออ
พี่ว่าฉันใส่ขี้มึง
มันมันมันบ่วิดบ่
ดูดิ
อันเดตีเพิ่นว่าที่รับบริจาคทุกอย่างไป
ต้องระวังอยู่สมมติจะได้
เออแล้วก็สีมานี่ มึงบ่เห็นบ่น้ำอยู่ในข้างหาเต็มอยู่
บ้านก่อนไปไหนก่อนมีท่านผู้เฒ่า
ก็ดีเนาะ พูดเพราะๆนะคะเรามาทำบุญนะต้องพูดเพราะๆ มาพี่น้องมาทำบุญนำกัน ทำน้อยก็ได้น้อยทำได้ก็ได้น้อยหลายหลาย โดย
เฮ้ยทำไมไปว่า
โดย
เอออ่า ดีมีแห้ง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีอ่ามีอายุมั่นยืนมั่นยืน
โดย
ไปเอ่อแม่อยู่หันน้ำเอานั้นไปให้มะพร้าวเห็นคนอยู่
สาธุ
มันทวีแล้วถึง
มองดองบ่มีบ่กูบ่ได้อยากมองดองกูอยากมองสด
ไอ้อ้นกลับเมื่อปะ
<laughs> บ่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 ได้สมโพธินะสิมาหยองอย่างเดียว
แอนอยู่ว่าอย่างอย่างเดียว
กระตึกกระตึก
โอ้ว่าแหละเออ มันจะโมคือกันแต่ว่าเขา มันโมเฮิงโมจะข้าวเหี้ย โอ้ใส่หมวกใส่แว่น
ซาตีขึ้นมาแวะซื้ออันนั้นกาแฟเนาะพี่น้องกับน้ำก่อน ไปว่าตีไปเบิ่งผู้บ่าวตีไก่
ป้าลงหัวตีไก่บ่อะ
อืม
คนมาตีไก่ได้ไม่ได้
บ่มีผู้บ่าวหลายอยู่บ่
ว่าชีวิตยังผู้ว่า
แค่เดียว สิเอากันมิตูบ้าแล้วเรามาตีไก่
จักกันนั่นเออจักผู้บ่าวจักเมียเขาบ่มานำก็บ่จักแล้ว ไอ้จะได้ถือว่าผู้บ่าว
เราเข้ามาตีไก่เขาก็เสียเมียเข้ามานำบ่เนาะ ไปว่าตีสิพาไปหาผู้บ่าวตีไก่
เวลาผมมาทำขวดมา สื่อไปใส่หนัง กาแฟน้ำจอกหนึ่ง
แต่ก็ขนมน้ำสิบพัน
เอ้ยจองหนึ่ง
ขนมสิบพัน
โอ้ยขาดออกขาดออก
ไปกันมาใช่มาแต่บ้าน
อ่ะ
มาแต่นอกผ้าจะไปซื้อของไปโม่ที่บ้าน
ทางอีดีเนาะปีนี้ทั้งสมโภชทั้งบุญเด้อ
เออ ไปดีๆยังวะ
สมโพธิก็ยังมาบุญก็ยังมาสรุปว่ามาแต่บุญจะมาสมโพธิ
<laughs> เจ้าหน้าที่ตาลอยบ่
เออ เดี๋ยวจะไปตู้
<laughs> ตอนยังหน่อยยอมหับมาทนทนได้หนังสมโภชเบิดมือเบิดคืนก็ได้ บัดใหญ่มากแล้วก็
แล้วแต่เกิดมาไม่เคยไปไม่เคยได้คือหยัง
บ่
บอกอีดี
คอยหันได้ได้หกเจ็ดเจ็ดแปดบาทเก้าบาท
ถ้ายังหน่อยเห็นมากม่วนไปน้ำผู้สาว
แม่น
พอแม่บ่ให้ไปก็ได้บ่ได้ไป
ก็ ก็เสียกไปมาแต่ยังหน่อย
แม่ว่าจะไปเหรอจะไปนอนแกสิบาปได้
มันได้กิน
บัดนี้มาเพราะว่า บ่ได้ไปไปกินไปแล้วน้ำผู้สาว
บ่
แบบว่าเฮาเลยกินฮะเนาะเฮาก็ติดเล็กน้อยเด้ตอนยังน้อยแบบว่าไปแต่ก็ซ้ำสิกินฮะเนาะไปบวช <laughs> ในความคิดตอนยังน้อย
คนตอนนี้มาหอเถื่อนแล้วเนาะ
ซื้อเพิ่มให้อีแม่อู้พี่น้อง
มืดมืด ป้าผู้อู้กับแข้งแห้งคะเนแล้วว่าลงมานั่งได้อีก พี่น้อง
อู้แกใครกลัวอยู่ห้องหมออยู่เนาะพี่น้อง
อืมโอ้ยเจ้าก็รุดมือแตก ไป พี่คลิปซาปัว มืดมืด
มืดเหรอ
เออแจกเดียว
พี่น้องคลิปนี้สาวติ๊บกับสาวอาก็ไปทำบุญร่วมกันนะ
แมนไปซื้อดีโดไปอันนั้นถวายไปพี่สร้างวะ
พี่กัดทู พี่กัดขาจ้ะ
เป็นหยัง
พี่กัดขาอีฟู <laughs> นึกว่าตบมันโดดฟู <laughs> คลิปนี้ก็สิได้เปิดปิดไว้เพียงคำนี้แล้วเนาะพี่น้องแต่ก็ขอให้คนที่มาเบิ่งคลิปเฮาก็ได้บุญนำเฮานะ
แม่นเฮ็ดบุญมื้อนี้อิ่มทั้งอิ่มทั้งบุญทั้งอิ่มใจ
จังสิเฮาสิทานบ่หลายเฮาก็ได้นำกัน บ่หนามาแต่นะขามไปหมู่อันนั้นนะเพิ่นเด้เพิ่นสิเฮ็ดทรงโผดพระ ในนี้ พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง